สวัสดีค่ะของคุณพิมมี่รีวิวขอดค่ะครับผมวันนี้เราสองคนจะพามาดูเจ้าตัวที่อยู่ด้านหลังของเรานี้เป็นตัวอะไรเอ่ยคุณพิมพ์เป็นตัวเอ e เวอร t i t a ไทเทเนตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครัคันนี้ตัวนี้ขุมกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่2.0ลิตรดีเซลนะครับผมแรงม้าของน้องตัวนี้จะอยู่ที่210แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่500ตอนิวตันเมตรเลยทีเดียวครับผมทีนี้คุณพิมพ์ครับตัวนี้มี ชุดแต่งอะไรบ้างครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถลูกค้าที่แบบว่าขอแต่งแบบจัดเต็มมูลค่าชุดแต่งประมาณ3,000สนกว่าบาทค่ะคุณงทรงสุลต่านกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะคุณเชษตรงนี้นะคะคชิ้นนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้ารุ่นนี้จะเรียกกันว่ากระจังหน้าวิกเตอร์พร้อมไฟมหน้า3จุดตรงนี้ก็คือเลือกสีได้ีสี สีขาวแล้วก็เหลืองแบบชมปรพันธ์แบบนี้เลยนะครับผมด้านล่างต่อไปนะคะชิ้นนี้ค่ะมันเป็นตัวกันชนกันชนหน้าวิกเตอร์ชิ้นนี้คือเป็นการใส่ครอบเข้าไปโดยที่ไม่ต้องถอดอันเดิมออกนะคะ<ม>คือใส่ครอบเข้าไปได้เลยซึ่งคันนี้ลูกค้ารีคเควสต์ไม่แบบว่าขอดําทั้งคันไม่ไม่เอาแบบดํา ดำบ้างโคมียมบ้างเพราะว่าปรตีนี้เป็นตรงนี้สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับคุณพิมพ์เลือกได้ค่ะเป็นดําเงาดาด้านเลือกได้หมดเลยเคเรียกว่าชุดวิกเตอร์ V2 นะคะสำหรับตัวนี้นะใช่เลยโดนใจลูกค้าแน่นอนนะครับผมต่อได้โอเคมาถึงตัวด้านข้างกันครับผมตัวกระจังหน้าขอเสริมนิดนึงตัวนี้มีไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matic LED นะครับผมแล้วก็ตัวครอบของไฟหน้าตัวนี้ มาแบบสวยๆสีดําเงาเลยเหมาะกับตัวรถ <ทน S 1> เลยทีนี้ตัวไฟหน้าแม t ติก LED มาพร้อมไฟซีแคมไฟหน้าแม t ติก LED มันดียังไงคุณพิม์พตัวไฟหน้าแม t ติก LED นี่นะคะมันจะสามารถขยับตามองศาของพวงมาลัยของผู้ขับขี่เนะาะจะช่วยศาสตร์นะคะความสว่างไปตาม วงเลี้ยวของพวงมาลัยเราเลยค่ะออแล้วก็จะเป็นศาสตร์ไกลสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยครับผมโอเคทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของด้านข้างนะครับตัวซุ้มล้อนะครับคันนี้อย่างที่คุณพิมพ์ได้บอกไปเป็นชุดแต่งของว er ิกเตอร์เนาะแต่นี้ตัวเนี้ยติดเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นซุ้มล้อที่มันรับกับตัวล้อที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมล้อแต่งช่วงล่างแต่งนะครับผมช่วงนี้เห็นไหมครับว่าตัวคิ้วซุ้มล้อ จะสูงขึ้นมานะครับผมจากตัวเดิมที่เป็นคิ้วที่าบเรียบกับตัวรถเนาะคุณพิมใช่ครับอันนี้จะขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะควาสวยสระสวยดูมีมิติใช่ครับผมแล้วก็คันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ20นะครับผมโอเคมาดูตรงล้อแม็กกันนะคะช่วงล่างเป็นเบรกของอะไรครับคุณพิมพ์สำหรับคันนี้นะคะช่วงช่วงด้านหน้าเลยต้องบอกก่อนว่าเปลี่ยนโช๊คนะคะเป็นควีนซีรีส์นะคะโช๊คเปลี่ยนเป็นควีนซีรีส์และส่วนตัว เบรกนะคะเป็นป um ั๊มเบรกอาแบมโบนะคะพานามล่าตัวขนาดจานอยู่ที่405มิลนะคะคม,มาพร้อมกับตัวอล้อแม็ก hmm. นะคะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ20 mm hmm. เขาจะเรียกว่าล้อแม็กก้านวายรัดกับเจ้า,จายางโตโยนะคะโตโยตัวนี้เลือกเป็นน้า่ยาง AT นะคะโอเคครับผมแล้วก็ช่วงล่างของฟอร์ดตัวนี้นะครับผมทางลูกค้าอยากได้ทรงสุรตตานโดดลง2นิ้วนะครับผมใช่คุณพิมพ์แล้วก็ทรงมันจะสวยใช่มันจะสวยขึ้นนิดนึงแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็มาแบบเช่นเดิมก็คือช่วงล่างเป็นอิสระปีกนก2ชั้นนะครับผมมาพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโครงนะครับผมดุดันยึดเกาะถนนได้ แน่นอนเนาะ,ะทีนี้เรามาส่วนในเรื่องของตัวด้านข้างกันเลยครับคุณพิมพ์กระจกตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับปกติเดิมๆตรงนี้ทไทเทเนียมจะเป็นโคมีนะคใชินันนี้<ช>ลูกค้าขอแลปแลปเป็นกระจกดำแล้วก็เหลาหลังคาชิ้นนี้ปกติก็เป็นสีแบบเทาสีเทาเงินเงินใช่ครับอันนี้ก็แลปนะคะแล้วก็อีกจุดห<ส><ส>น<ส>ึ่งค่ะ คุณชิดชี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าขอบขอบกระจกตัวนี้ขอบประตูนะครับจะเป็นโฟรเมียคันนี้ก็เก็บแล็บทุกจุดแล็บสีดําสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมเป้ามือจับแล้วคุณพิมพเบ้ามือจับเนี่ยใช่ในเรื่องของอย่างแหวนอย่างนาฬิกาหรือเป็นอ่าเป็นเครื่องประดับคุณสภาพสตรีอย่างคุณพิมพ์หรือว่าเป็นท่านผู้ชายอย่างผมเนาะเวลาจับเข้าไป ลัวจะจวดสีรถสีลงงานใช่ใช่ใช่รอบตัวนี้เซฟได้สวยเลยก็แรปนะใช่ครับก็แรปมาเป็นโคนเนียมแรปมาเหมือนกันแต่ยังคงตัวนี้เนาะคุณพิมพเนาะเป็นโคลเนียมเอกลักษณ์ของรถใช่เลยครับผมแล้วก็ตัวบันไดตัวบันไดก็ยังเป็นตัวบันไดชุดเดิมที่เป็นโคเนียมสวยๆแบบนี้บันไดตัวนี้คุณพิมพ์อย่างที่เราบอกกันหลายๆคันคันนี้รับน้ําหนักได้350กิโลกรัมเลยทีเดียวเนาะแข็งแรงทนทานมาพร้อมกับตัว คิวกันสาดกันแมลงแล้วก็กันละอองฝนใช่ไหมคุณพิมพ์เวลาฝนะสาดจะเปิดหยิบอาสงเงินให้ควางด่วนอชไรอย่รับผมทีนี้ในส่วนของเรื่องตัวฟิล์มคุณพิมพ์ครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างฟิล์มติดเป็นเซรามิกนะคะด้านนอกเนี่ยเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นเลยแต่จะบอกข้างในคือสว่างมากเลยคือแบบเวลาฉายออกจากด้านในออกมานะคะคือจะสะดวกสบายต่อผู้ขับขี่มากเลยค่ะจะไม่มืดเกินไปนะแต่ว่า ด้านในเดี๋ยวมองด้านนอกมองเข้าไปเนี่ยเป็นให้เพ่เป็นความ p r เ v a t e เลย p r i v เวทด้านในเนาะแล้วก็ข้างในภายในมองออกมารับองว่าสว่างแน่นอนใช่ขับง่ายไม่อับแน่นอนเป็นเซรามิีกอย่างดีให้เลยอ่าโอเคทีนี้เรามาในส่วนของตัวด้านหลังครับผมตัวด้านหลังตัวนี้คุณพิมพ ตัวนี้น้ำมันเราน้ำมันของ Ford ดเราจะอยู่ที่80ลิตรจุไปเลยใช่ครับ8ปลิตรเลยตัวนี้มาพร้อมมาตรฐานยูโรไฟแล้วก็แอดบูนะครับผมแอดบูช่วยในเรื่องของอะไรคุณพิมพ์จะเป็นน้ำยาที่ไปช่วยลดนะคะขเห่าควันท่อยเสียนะคะเป็นการรักโลกเพราะมันจะมาพร้อมกับมาตรฐานยูโรไฟล้มีนำยาตัวนี้เข้ามาใช่ครับอย่างสตาร์รถในบ้านหรือสตาร์รถ คนที่จอดในบ้านในอาคารสามารถสตาร์ทได้เลยไม่มีกลิ่นมารบกวนแน่นอนเลยอันตรายเหมือนใช่ใช่ใช่ครับอย่างในโชว์รูมเราก็สตาร์ทได้เลยใช่ครับผมโอเคคุณพิมพ์เรามาด้านหลังกันดีกว่าเนาะโอเคครับนี่ตัวด้านหลังเลยคุณพิมพ์ใช่ไหมครับตัวนี้มาพร้อมค่าไฟท้ายซิกเนเจอร์สวยๆแบบนี้เลยอันนี้คือเดิมๆตัวรถให้มาแบบนี้นะครัเราจะใส่แค่เป็นชุดครอบเป็นครอบเข้ามากันรอยกันแตะกันมุมอะไรต่างๆใช่ครับด้านหลังก็ยังเป็นชุดแต่งทั้งคันที่บอกว่าเป็นของวิกเตอร์นะครับผม ส่วนตัวนี้คุณพิมพ์ถ้าสมมติว่าทางลูกค้าเราไม่อยากได้ลายนี้แบบนี้แบบสีนึงอ่าเลือกได้ไหมบางคนบางลูกค้าจะเห็นจะเป็นแบบท่อเหลี่ยมอันนี้เขาอาจจะเรียกเป็นท่อเลขแปดหรือท่ออินฟินิตี้อินฟินิตี้ใช่ค่ะอีกอันนี้จะเป็นท่อเหลี่ยมก็คือพี่ๆสามารถแจ้งได้เลยนะว่าอยากตกแต่งด้านหลังเป็นแบบไหนเนาะนี่ครับยังคงตัวเทเนียมนะครับผมเป็นโลโก้แบบนี้คันนี้ประตูไฟฟ้าใช่ไหมครับพิมใช่ค่ะอยากจะบอกว่ารถคันนี้ที่แต่งอ่ะแต่งจากที่ไหนนี่ นี่เลยใช่เซซี่ออริจินอลนะคะหรือร้านนัดแจงของเรานั่นเองใช่ครับผมทีนี้ตัวนี้ครับไฟประตูประตูด้านหลังไฟฟ้าสามารถปรับได้นะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพื้นอ่าพื้นที่ที่ขออนุญาตนะพื้นที่ที่เป็นอ่าพื้นที่ที่จํากัดพื้นที่แล้วกันเนาะอ่าเราสามารถปรับได้เดี๋ยวยังไงชิดกับพิมเดี๋ยวทําคลิปแยกให้เนาะได้ค่ะสามารถดึงลงมาแล้วก็กดตรงนี้้อมันจะไม่สูงเกินนะคะใช่ครับผมมาพร้อมกับ ตัวนี้โรงงานสครับเพจแผ่นกันลอยโรงงานเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้รักษาตัวรถยกของขึ้นลงได้ชุดแต่งเดิมเรายังมีให้ลูกค้ากลับไปด้วยของเดิมทุกอย่างเราคืนให้หมดนะคะจะใส่กระบะใส่ท้ายด้านหลังกลับไปให้แบบนี้เลยใช่ครับผมจงชุลตตาลแบบนี้สวยๆแบบนี้ติดต่อชิดมาเลยสนใจเดี๋ยวชิดจัดให้นะครับผม แล้วก็ฝากช่องของพิมพ์รีวิวฟอร์ดนะคะก็ถ้าสนใจนะคะติดต่อหาพองพิมได้เลยนะคะที่เบอร์โทร0853563884ค่ะหรือถ้าลูกค้าท่านไหนอยู่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลอยากมาพบเจอเราสองคนมาพบเจอเราสองคนได้ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม5ครับผมวันนี้ลาไปก่อนเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเวลาหน้านะครับผมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ